รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย เปิดกิจกรรมตลาดนัดผู้สูงอายุครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 บริเวณลานหน้าอาคารหน้าเมือง เทศบาลนครเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี กองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครเกาะสมุย ร่วมกับนางสาวพรทิพย์จันทร์ผ่อง ประธานองค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย ได้นำสมาชิกผู้สูงอายุ ร่วมทำกิจกรรมตลาดนัดผู้สูงอายุ ชม ชิม ช้อป ซึ่งครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมขึ้นเป็นครั้งที่ 2 โดยมีนายณัฐพลรัตนรักษ์ รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ได้เข้าร่วมกิจกรรม พร้อมสนับสนุนผู้สูงอายุที่ได้นำสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่ตนเองผลิตมาจำหน่าย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจำหน่ายในกิจกรรมตลาดนัดผู้สูงอายุ ชมชิมช้อปครั้งที่ 2 เป็นสินค้าที่มาจากนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย สำหรับบรรยากาศของตลาดนัดผู้สูงอายุชมชิมช้อปครั้งที่ 2 มีนักเรียนจากโรงเรียนผู้สูงอายุต่างนำผลิตภัณฑ์ที่ตนเองผลิตได้มาจำหน่าย เช่น ผักสดประเภทต่างๆ อาหารคาวหวาน รวมถึงผ้าที่ย้อมสีจากธรรมชาติ ก็มีจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจได้เลือกซื้อและสนับสนุน องค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย เป็นองค์กรที่ดำเนินกิจกรรมเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้สูงอายุ ในด้านสุขภาพกาย สุขภาพใจ ด้านสังคม และด้านสวัสดิการ ซึ่งองค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย จัดตั้งขึ้นทั้ง 7 ตำบลของอำเภอเกาะสมุย ทั้งนี้นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ต้องการให้การทำงานขององค์กรผู้สูงอายุเทศบาลนครเกาะสมุย ได้เข้าถึงทุกกลุ่มผู้สูงอายุ และต้องมีการจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้สูงอายุ ที่จะส่งผลให้เกิดความเอื้ออาทร และเกิดความสามัคคีขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุด้วยกันตลอดไป สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน